ไปหาเสื้อให้
Quiet wait T-shirt.
อ่ะ yes
เธอหยิบน้ำซุป
ไม่ได้หรอ
น้ำซุปเหรอ
สักนิดสักหน่อยนะ
Quiet wait T-shirt for me. T-shirt T-shirt.
After have after have now you pay.
Oh, first the T-shirt for me. 快 play. 靠在。
Okay, เอาเอา You want to change your clothes now?
อ๋อ
And uh, and
Yeah.
play after.
โอเค
พี่ถ่ายละครเหรอ
ชมพูจ๋าเธอช่วยย่างให้ฉันได้ไหมฉันไปหาเสื้อ
No, what no?
ใช่ไหม
เอาอะไรบ้าง
เอาหมู
อะ
กระทะ
No off life. You want the look?
เอาหมูกระทะ
ให้มา
หมูกระทะ
ใช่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 
เบลชุดใช่ไหมขิงขิง
Go go okay เข้าใจ go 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 go. T-shirt T-shirt. I want the T-shirt.
ในน้
แล้ว
เขาบอกอย่าลืมกินยาก่อนนอน
ป่วยเหรอลูก
ำค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ถ้างั้นต้องกินยาอะไร
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรหนูไม่มีงานใช่ไหมไม่ได้ร้องเพลง
เพราะว่าวันนั้นหนูก็ไม่ได้กินตื่นมาก็น้ำมูก
What no อ่ะ
เพราะว่าวันนั้นเล่นตั้งแต่ประมาณโมงเธอ
นานนะวันนั้น
T-shirt. Okay okay.
แม่ดูด้วยเหรอคะ
ดูดูชอบดู
เดี๋ยวจะพาคุณอันไปเล่นน้ำแล้วนะคะ
โอเค
นี่ฟิลเตอร์อะไร
关一点。
แค่ตอนนี้ก็ง่วงแล้วอะเหนื่อยอะง่วง
สนุกใช่ไหมลูก
หลับแล้ว
Where T-shirt?
ไหนเสื้อ
ไม่ได้กินน้ำสักอึกอะ
Come on.
ตกน้ำโดนน้ำไหมลูก
พี่แน็กทำหนูตกน้
แป๊บนึงนะคำถามแม่ตกน้ำโดนน้ำ
นี่นี่แม่แม่
โดนสิแม่
แม่ผมทำตก นี่เกาะไม่อยู่
ำไม่อะพี่ขับเลย
เกาะไม่อยู่ เกาะไม่อยู่มือหลุดเอง
อ๋อหนูตกตอน
ไม่ได้เกาะแรง
ของทิ้ง
เพิ่งเพิ่งมาถึงได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยใช่ปะ
น่าจะ
เฮ้ยวันนี้โอ้
พี่มา
สามทุ่มครึ่ง
เกือบชั่วโมงนึง
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วใช่ไหม
อาจองยูจำวิชาลี
แล้วอะ
แต่น่ากลัวจริงนะกล้าโดดปะไม่ไม่ไม่กล้าโดดข้างบนปะ
อ๋อกล้าแต่ต้องมีไฟอะแต่แต่ต้องกลางวันนะปะ
เนี่ยมันต้องตอนนี้เผื่อเผื่อโดดปุ๊บมีผีพายดึงขา
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันคือ ตอนเด็กๆตอนเด็กอยู่ลาดลีไง
อืม
แล้วก็แบบว่าเล่นคลองเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแม่แล้วก็แบบที่คนแก่ก็ชอบพูดว่าเอออย่าเล่นตอนกลางคืน เดี๋ยวมีผีมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
จริงหรือเปล่า
น่ากลัวนะ
ไม่
ดีดีสนุกดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยเจ็ดแปดเก้าชิ้นหนึ่ง
สนุกมากมาก
แต่จีน่าเขาแก่แล้วไม่หนุก
ฉันสนุก
สาม四五六七八九十
บอกจีน่าจีน่าอันนี้
하나 둘 셋
เนี่ย
하나 둘 셋 넷
ชิงเหอะอันนี้นะ
제가 축하합니다.
อันนี้คุย
제가 축하합니다. 사랑하는 요 지네 생일 축하합니다.
แต่เราให้ฮาจองร้องสิ Happy birthday in
หยุด
Korean Say Say what
เวลา
생일 축하합니다.
คนขับมันวนแคป
생일 축하합니다.
사랑하는
is
รักจมูก
อ๋อฮานิ
ทำอะไรนี่ก็ไลฟ์เหรอ
사랑하는
อ๋อ name
축하합니다. 생일 축하합니다.
หยุดร้องแล้วฝาก
ใครวันเกิดใครอ่ะ
ไม่ไม่ร้องกันฝึก
อ๋อ
ฝึกฝึกเกาหลีไง
ชาเธอ
ที่รัก
รัก
เขาบอก
เพลงนี้หนูชอบ
ได้โปรดทิ้ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เซคาชู
ไม่เป็นไร
คาฮัมมิดา
บ้านยังแข็งอยู่เฮ้ยยังแข็งอยู่
합니다. 사랑하는 하정이래 사랑하는
เฮ้ยทำให้กินหน่อยชุดหนึ่งเด็
รอก่อนรอก่อน in Korea เอ้ย no waiting waiting first in Korea จักรมันจักรมันจักรมัน
แล้ว
เราต้องทำให้ขุงขิงก่อนพ่อขุงขิง
ลืมลืมลืม
พ่อขุงขิงสั่งก่อน
พ่อดีค่ะแม่ดี
ตกแล้ว ตกป้อมหนูเมื่อกี้หนูเตะก้านคอขุงขิง
อะไรนะ
บอกแม่ดุมาก
แม่ไม่ดุแม่ใจดีแม่ใจดี
พ่อใจดีเหรอคะ
พ่อดุ
พ่อไม่ใจดีค่ะพ่อ
พ่อดุ
พ่อดุ
พ่อดุพ่อดุ
แน็กบอกว่าเดี๋ยวระวังพ่อสั่งคนมาเก็บพวกเราสองคน นี่ก็เลยบอกว่าไม่พูด
ก็ยังสงสัยว่าทำไมถึง
ตกน้ำยังตกน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
I can sing
How about in Thai ใช่ไหม
Have
ให้
ใช่ใช่
ปกติ
English song Happy birthday
อย่างเงี้ยหนูว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในน้ำมันนิ่มในน้ำมันนิ่ม
Happy birthday
Happy birthday to you.
Oh, I can sing replay 너무 연애
อันนี้ cannot อันนี้ cannot yeah ขุยอันมี energy energy ไหม yeah
Baby baby replay replay replay
มีความสุขมากเลยทุกคน
어 내가 너는
เอาฉัน
봐
โอเค
ไม่เป็นไร
나는 떨린 너이지
เปลี่ยน
อ๋อ
ลงกับจีน่านี่แหละลงกับจีน่านี่แหละ
Together
ตื่น
ลงกันสามคนเลย
เป็นหัวขนาดนั้นนะพี่
เป็นหัว
ขิงกับชมพู
จริงนะ
ตอนนี้ยังเวียนอยู่ปะอ๋อโอเค
ขุยอันเล่นน้ำไหมกำลังไปเอาซุป
ต้องถอดนี่ก่อนอาจจะไม่
เออใช่ถอด
อ๋อหนู
แม่ช่วยหน่อย
มา
กำลังไปเอาซุป
จีน่าใช่แน่นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
Hello my friend
ไม่ใช่อะเอาออกไว้ก่อนใช่แม่
ใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวเล่นแล้วค่อยใส่
เจ้ายาน เจ้าย่าน
ตามไม่มีแผน
ขวดน้ำในไลฟ์ขุยอัน
เอาพูดตรงๆนะ
อ่าทำหมด
ถ้ามันไม่ได้พิมพ์มาว่า ทุกคนนั่งรออยู่
ในไลฟ์อะ
ตู้เตาตู้เตา
จะไป ต่างจังหวัดกับผู้จัดการไหมตอนแรก
เอาขวดน้ำออกให้หน่อย
ตอนแรกวันนี้ไปคีรีวงศ์ค่ะบ้านผู้จัดการหนูไปทุกปีอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขวดน้ำไหนอ่ะ
เพราะว่าผู้จัดการเกิดวันที่สาม
อ๋อ
ก็จะไปกันอยู่แล้วหรือไม่ก็ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ว่า
สามมกรา
ขวดน้ำไหนอ่ะ
วันนี้คือน้ำป่ามันมาเมื่อวานค่ะ
อ๋อเหรอ
น้ำมันท่วมเป็นสีแดงอะค่ะอยู่ๆวันแล้วหนูก็เลยทิ้งตั๋ว
ระวังปลานะ
อ๋อ
คือตอนนี้หนูต้องอยู่คีรีวงศ์แล้วแต่หนูทิ้งแต่ยังมีตั๋วกลับอยู่ค่ะก็คิดว่า
จะบอกด้วย ขุยอัน อ๋อ โอเคค่ะ
จะไปเหรอคะ
ถ้าถ้าคืนนี้ฝนไม่ตก
ชุบ
ออก ให้
What's wrong? No,
ออกแล้วค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขวดน้ำ โอเค
You cold already?
คุณแม่ ทุกคนกราบคุณแม่เดี๋ยวนี้
No.
แล้วแม่จะโอ้
อ่ะแม่แม่โดนไลฟ์พี่จีน่าละแม่โดนไลฟ์พี่จีน่า
อุ้ย จีน่าอย่าทำอย่างนั้นกับแม่
ไม่มีแล้วคนเขียนคนนี้เลย
แต่ว่าจะเห็นแขนแทนเพราะว่าแม่กำลังกลับหมู
แล้วก็เห็นอะไรเห็นพัดลมพัดเออเห็นไปเถอะ
No. กล้องขุยอันต้อง
เห็นโนละ
คนด้วยครับเดี๋ยวไลฟ์บินอ๋อ
โนละ อ่ะไฟมา อ่าโอเค
คุณแม่คะคนดูบอกว่ากล้องต้องเห็นคนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไลฟ์บิน
ทุกคนไฟมันกลับมาแล้ว
อ๋ออ๋อเหรอเห็นคนเห็นเอาเห็นใครดิ
ด้วยกันปะ
อ่าหันไปด้านนู้นนะ
Yeah, yeah, yeah,
อ่าอ่าอ่า
Thank you.
ชมพูแล้วก็ เดี๋ยวลงน้ำ
เอ้ยหนูเองหนูเองหนูเอง
มันกลับมาแล้วกูโดนอีกแน่เลย
นี่ไง
หนูอยากขี่
อ๋อไม่ดูไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคน
โดนทอดทิ้งแล้วเราไม่หนูมาอยู่ด้วยแล้ว
ลงไปไปขับเจ็ตสกีปะ
พอดีไปเปลี่ยนชุดอยู่คุยอัน
ไม่ใช่เจ็ตสกีไอ้ที่
ตอนนี้ขุยอันไป
ไปเปลี่ยน
ไอ้ตรงกลางน้ำมันพี่มันคืออะไรอ่ะ
เปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ หันขุยอันไปทางน้ำ
อ๋ออีปั่นเป็ดเหรอ
อยากขี่ในสวนแต่ไม่เคยได้ไปไม่มีโอกาสได้ไป
คือหนูงง
ไปขับเจ็ตสกีกันดีกว่า
ซุปหมูกระเทาะ
พี่ขับหนูนั่ง
ลงน้ำยัง
ได้มาสิ พี่ปลอดภัย
แต่พี่ พี่ทำหนูล้มเหมือนพี่แน็กนะ
ไม่ล้มแน่นอน
ยังไม่ได้ลงค่ะ
พี่ขับไม่ได้แรงเหมือนเขาเขาไง
เราจะ
อากาศเย็น
คุมกล้องหลังก่อนที่ก่อนที่เพื่อนจะมากันนะคะเพื่อนๆไป
ถ้าไม่มีคน มันไม่ได้เหรอ ใช่ไหม
เปลี่ยนชุดกันค่ะ
ไม่มีคนไม่ได้
พี่จีน่ามาคุมกล้องขุยอันให้หน่อย
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่ว่าง
ทุกคนร้ายของตัวเองตลอด
จีน่า นี่ไงก็สองเลยลุยแบบ
ทานเยอะๆจ้า ได้เลยค่ะ ชมพู่รับจบ
ชมพูเอานี้มาจะอันแม่ทำให้
ได้ค่ะ
ไปทำข้าวให้เด็ก
เป็นทุกอย่าง
ข้าวให้เด็กกิน
ชมพู่เป็นอะไรอะมาไม่ทันสองสาวเล่นน้ำให้ด้วยนะจัดไป สบายสไตล์ชมพู่จัดไป
เอาชมพูเอาสอง
มือถือหันขุยอันไปทางน้ำมือถือหันขุยอันไปทางน้ำ
ชวนชาลีไปเที่ยวจีนด้วย
คุยอันไปเปลี่ยนชุดอยู่
ขุยอันเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะทุกคน
ไปไหนแล้วอ่ะ ชวนให้อ่ะให้ทำอะไรบ้าง
ชมพู่ รับจบโอเค
รอมาก่อน
ทำไมไฟไม่ติดเหรอ
รอก่อน
You very busy.
อ่ะ
So busy.
หืม
You why so busy?
โอเค Yes, my life is so busy for now.
Sorry.
เอา
ชมพูโอเค
ชมด้วย
thank you ค่ะเทคี
สาม
Okay, I give you two.
สามเลย อ่ะ
I give you two.
Thank you
I give you two.
ยูเธอด้วยอ่ะชมพู
I give you two. I give you two.
<laughs> จริงเหรอคะเนี่ย คือจริงๆเหรอคะ อันนี้ไม่เล่นนะคะ อันนี้จริงๆเหรอ ขอบคุณค่ะน้องยินดีมากๆค่ะสี่กล้องแล้วตอนนี้เนี่ย ดูทรง
หนูให้อีกกล้องหนึ่ง
ห้ากล้อง
อ่ะฉันให้อีกกล้องหนึ่ง
หกกล้อง ต้องการความช่วยเหลือ emergency emergency ไม่ใช่
ว้า นู่นด้วย
ไม่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ชมพูที่คุม แต่มีพี่จีน่าแล้วก็ฮาจองอยู่กล้องนี้ โอเค ชมพูไม่ได้อยู่เดียวดายชมพูไม่ได้อยู่คนเดียว โอเคนะคะ แล้วคือแต่ละกล้องอะสังเกตไหมว่าหน้าไม่เหมือนกัน เพราะคนละฟิลเตอร์ พี่คะ ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูหน่อยค่ะ
เรียกที่รัก
โอเค คือหนูต้องอ่านเมนทั้งหมด สาม กล้องนะคะ ต่อต่อจัดไป โอ้ย โอเค ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญหนูนะ คือหนูมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อหนูมากๆ คือไม่มีใครมาคุมกล้องแล้วนอกจากหนู เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้จัดการ manager ให้ทุกคนเองนะคะ พี เค กัน พี เค กับใครคะ อ๋อ พี เค กับ
พี เค กันเองเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
พี เค
จีน่าเรา พี เค กันเอง
โอเคแซมมี่แซมมี่อินไว้มาแล้ว แล้วไงต่อ
จีน่า
ต่อ
พี เค
อินไว้พี่จีน่า
โอเค
Invite me.
Who who
เออชิงเออ
Invite me.
no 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 ชิงเหอคุยอัน
Slowly.
Eat eat your blood right?
干嘛了？玩一把吧。
干嘛？你们家姐姐不在啊？
不是啊，今天都去看九宫格了，
啊
打九宫格。
Charlie said
No no no. Oh, this one.
The reason that ไฟ
汤不要吗？
ดับ because we eat หมูกระทะ
啊，too much.
อ่ะฮะ
Oh, too much electric. ไม่ไปฝาไม่มี
Crab egg white no finish.
Wow, you like spicy?
I want more spicy. อะไร
พี่ก้าคะ
More spicy? You want
อันไหนซอสอันไหนที่แบบเป็น
อ๋อ
เผ็ดๆอ่ะ
This this okay. Spicy.
อันไหนอืม
More
ฝาดำจะเป็นแจ่วครับฝาดำแจ่ว
Spicy spicy.
ฝาขาวดีกว่าครับ
ฝาขาว
ฝาขาวดีกว่า
曼谷
อ่า this one is spicy.
曼谷
Do you like it? Do you like it?
Oh, this no spicy. This no spicy. This is spicy.
พี่ชาลี家在曼谷啊。
You try, you try.
อันนู้น
他就 try.
เขาอยากให้เผ็ดๆฝาดำอ๋อ
ฝาดำครับ
Okay, recommend this one. It's spicy.
嗯，spicy but have a sweet.
อันนู้นน่ะเผ็ด
You know sweet.
อ่า
อันเนี้ยซีฟู้ด
哎，
น้ำกัน
เป็นนา
ซีฟู้ดอะเผ็ดแต่เผ็ดไม่มาก
Swim swim
Swim swim.
ทุกคน
One.
บอกคุณอันไปเล่นน้ำกันแล้ว
ไม่ spicy. Really?
Okay, but I want t-shirt.
More spicy.
T-shirt.
งั้นต้องเพิ่มมีโปรดละ
T-shirt. 嗯，เข้าใจ
Seafood is
T-shirt. T-shirt.
ที่สุด spicy ที่สุด
你的 T-shirt.
เสื้ออ๋อ you have
ไม่มี
เดี๋ยว
ฮะ อะไรหรอ
เขาไม่มี T-shirt เดี๋ยวนะ
อ๋อ ชาลี have
โอเค โอเค
for you.
T-shirt change. You no change clothes.
This I look
อ๋อ
อุ้ยนี่
This this this.
หนาว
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 ขุงขิงหนาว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 
หนาวหนาวหนาว
查理在哪里？
他在玩水，他在玩水。
看他们那个水可以看吗？
现可以看呐，但现在没电了，停电了，电停电了。
หนาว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 มาก
ยัมมี่ทุกคนบอกอะไรนะ
这真的能吃吗？这个蛋？
不行
啊！
应该不是无菌的。
Why you not talking with your viewer?
哦，完了。
Oh my god, I want to eat. ไม่มีแล้ว
Hello, we are talking, right?
My egg. My egg 喷喷。扫。
Why you eat the vegetable?
Because the the meat is not cooked.
要穿救生衣下去的。
扫。
I want, I cook, cook, cook. I want the meat like.
哦，
Here, many, many.
红平阿尼
ถามหน่อยว่าชุดนี้สามารถลงน้ำได้ไหมหรือว่าไง
红平汉蚕。
เห็นเกล็ดทองติดคอ
Spicy. Spicy.
จิงพ่อคุยอัน Your clothes for now can go to swim.
No, Charlie, we we
You you can wear this one to swim.
回爱雅金，雅金。
You you don't remember?
Ah.
Now 雅金。
But after you eat, can you go to swim?
Yeah, she go.
I want a T-shirt.
Okay, you have your T-shirt.
Mm.
Uh-huh, because the new the new clothes one, mm. you can get to Charlie house.
Yeah. Yes.
Okay.
Okay.
What um?
อืม
What um?
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
อ๋อละละ
เหรอ
You funny.
You funny more.
You eat.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you กระเทย
เข้าใจค่ะ
我看着我我一窝饿了，I'm so
哎，你们九宫格哦，开始了，八点开始是不是？
啊？
九宫格还没结束吗？
没有啊。
你怎么不去啊？
不想去。
But actually
三十五个点，四十个点。
หมูกระทะ shop
Eat the finish.
Have a signature sauce.
อืม
อร่อย It will have a different
อืม
taste.
Eat the finish. ไม่ได้กินเดี๋ยว
You you music.
Andy Andy
Andy.
Andy
Ah,
嗯 Andy
you want to try Thailand taste like?
Yes.
Yum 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 yum. Ah, yes yes. Good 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 good.
他真 good.
Uh huh. Very good very good.
Good. And 哈江古，
哈江古
哈江古，冲布，This is 冲布
ฮาจังกุ Is ชมพู
，my Thai 碰碰
อ่ะ
，my Thai friend
My Thai friend
you my Thai friend
Yes
Who it is? Who it is? Who?
冲布，冲布，冲布，他名字叫冲布，
ชมพู
冲布
冲铺
Yes
，Yeah。
It's a pink color in Thailand we call.
Nice to meet you。他也是直播主吗
Nice to meet you too. What is his name?
Andy
Andy.
Yeah, my name is Andy.
yes。
ชาเย็น like
茶叶 like 茶叶like Andy。
ชาเย็น like ชาเย็น style
茶叶like 茶叶 like
Hello, Andy.
茶叶like
Hello Andy.
ชาเย็น style ชาเย็น style
茶叶茶叶 like 茶叶茶叶like he
ชาเย็น like ชา เย็น top
茶叶 like he 茶 叶
Let me see, let me see, let me see. Let me see.
Give you see.
Mm.
茶叶 like he
Hi, hi, nice to meet you.
Hi.
茶叶like
Okay.
ชาเย็น like you.
ใช่
茶叶 like he yeah yeah yeah。
ใช่
ดูชาเย็น like you.
จริงจริงจริง
You really? ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้西河麦鲁兔，西河麦鲁。
ไม่รู้
哎，他也是直播吗？他也直播吗？
The pork is not cooked.
呃，没有吧？
Really?
好像没有。
哎哎哎
Break
那你吃吧。
จริงเหรอ
倒点水。
Yeah.
จริง you you not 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 eat not eat
It's sticky in there.
not eat not eat not eat tissue tissue
หา จอง
I'm sorry นะคะ
Yeah.
This is it this thing this thing cook
<laughs>
this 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 อะไร
Mm, this one.
I know this cook you eat
Ah, yes, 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 yes. โอ้ยโอ้ย
I'm so sorry
โอ้ย
โอ้ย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 
I will not forgive you.
Okay
เอ้า
Thank you.
Because I don't P P K
ไม่สวย
Oh,
Why?
you really not cold?
You cold?
Yeah.
You not cold.
Just it.
Pants cold.
Oh, maybe I cannot be the Korean girl because I'm too cold. But I will try my best to
休 息一下，休息一下。
stay with the man. <laughs>
Very eat so much.
So in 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 Korean for now have a have, have a snow already or not?
In well.
Already test.
Ow.
Maybe.
But but it's a but it's a, but it's a Christmas.
Hmm.
Long hair, 宽
Don't know.
Your your Christmas don't have a snow in Korea.
宽 long hair, so long hair.
Before Christmas snow.
Wow. Um.
Mm, snow already.
But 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 in Christmas don't have snow, right?
Mm. But every every year different.
Oh.
Mm. To, to this day.
Sometimes
Mm.
sometimes have snow in the Christmas, but sometimes didn't have, right?
Yes. Yes. Sometimes white Christmas.
Wow.
Very romantic.
Mm-hmm.
Mm. Romantic.
Very romantic.
So many, so many.
Romantic.
小宽
Like in the last year.
Me so many.
Na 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 nu mo zao la.
La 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 so many. 너무 잘 올라.
Ah na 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 mo te. Na ha sa Merry Merry Christmas
La la
Good.
안녕
宽，
지.
wait a little 宽。
So many, so many. So many.
I want to eat dessert.
So many.
Dessert. What is a dessert?
So
Boring.
Pudding.
many.
Too many. Too many.
My God.
I have dessert. I I I have roti. I have I have roti Unisap.
Oh my God.
So many ทุกคน
โรตี
Later, later we eat.
Okay, of course.
And I have pudding.
Six people, six people, family together, together, okay?
Pudding.
Where?
来猫猫Oh my God.
Hmm. Nice one.
Play. I wait, wait, wait. So so
นี่ตรงนี้ไม่มีลม
in,
ตรงนี้ ไม่มีลม
so in.
มาเร็ว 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 มาเร็ว
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไร
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้
อุ้ยลม อุ้ยเธอตรงฉันมี แต่ฉันบังได้ ฉันบังได้
โอ้
ฉันบังได้
โอ้ว้าน่ารักน่ารัก
我是哪啦？
น่ารัก
อะไรน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
น่ารัก
Oh my God, online 的 loser.
น่ารักขอบคุณค่ะ brother thank you ป้าบัว
Can I get a sweet one?
嗯，
น่ารัก
T 恤，
English
T 恤。
เออ
Family together try family.
ขอบคุณค่ะ 哎呀，嗯ขอบคุณค่ะ
I really oh my loser no, I want to
อืมขอบคุณค่ะ
fighting.
ขอบคุณขอบคุณค่ะ brother ขอบคุณค่ะเจียวอีเจียวอีขอบคุณค่ะหนาว
冷怎么说啊？Now。
เจียวอี ขอบคุณค่ะ
I family have buster.
nice ขอบคุณค่ะ
Together try.
โอเค
Thank you, English Center. I buster family buster. Good time.
Now。
Buster, buster, buster.
Thank you S U R ขอบคุณค่ะ
Now, now, let's get it now.
Oh, and who play 啊？
Today, English Center.
怎么没有人找我玩啊？Why have always so many 碰碰 play？
No, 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 no
ทำ ไมอ่ะ
You
translate. No translate.
you spending time to eat หมูกระทะ more than you go to swimming and play.
หมูกระทะ หมูกระทะ
No, no, no translate. I might do that. Another one.
ทำไมอ่ะ
หมูกระทะ
ทุกคนคะหนูกำลังช่วยฮาจองแปลอยู่
อะไรอ่ะโอ้ไฮ在哪里？
我在印度尼西亚，我在 party。
啊，Me too.
No, no, no.
Me too.
P K。
OK。印度尼西亚玩什么啊？你去领奖吗？
呃，北妞，你知道北妞吗？北妞，
你去领奖吗？
北妞birthday，他的生日，北妞birthday，birthday。我没有去日本，因为我我没有很想去。什么卡？你有你有你去日本吗？嗯，没。哎，你不是不在台湾，你是泰国。
哦哦哦。去。对，我是泰国，Thailand。
我都忘记了。
I need a pill. Here. Need a t-shirt.
ตาบกแล้ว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 ตาบกเลยตาบกเลย Gue tabok lah.
Emang gue tahu lah.
Emang gue di Bali.
Kamu Tina, Bali. Ayo, Kak, Di Bali.
Enggak, dia di
好吵哦，我们这边，我们这边全部都在 P K P K，七克诺也 P K，七克诺也在 P K，我也在。
Ayah
跟嘞，现在
แล้วนะคะขอบใจนะคะขอบใจสี่สิบเก้า เค จีตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะ
โอเค
โอเค
ตีนี่นะ
Let's go Let's go
ตีนี่นะ
คุยอัน
แลปปิ้ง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 
Wait wait
หมดเรื่องคุยเลย
So so in
อ๋ออิ่มอยู่
in 妈妈 Wait wait in 妈妈
Any
โอเคสี่สิบ kg โอเคสี่สิบ kg โอเค
ยง
ป้าปูป้าปูจริงมาก
พี่จบ
ดื้อจริง
ยุงกะ
แก้มซาลาเปาหนูไม่รู้ซาลาเปาภาษาอังกฤษ
Thank you พี่จบ
You eat
โอ้ so many
You eat with me
ขอบคุณค่ะจริงๆสวยสวยมาก pink pink
ไม่อิ่มเลยค่ะ
จะอุ้ย
ชมพูกันเลย
คุณแม่มากินก่อน
อิ่มแล้วค่ะ ดึกแล้วด้วยอย่า
หนูมาคุณแม่ก็อิ่ม
อิ่มสิ
เลทแล้ว
หนูมาคุณแม่ก็อิ่ม
หนูเสียใจบอกว่าไม่มีชุด
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวหาชุดให้ผมมีเสื้อใหม่กางเกงใหม่หมด
แม่คุยแล้วค่ะไม่ไม่คุยอันคุยอันอยากได้ชุด
คุย
你要去玩，他现在
เล่นได้อะไรให้บ้างไหม
ไหนอะ
โอ้โห
สนุกไหม
แล้ว
พี่ฉี่ครั้งแรกเป็นเก่งเลยนะ
ได้ฝึกแล้วดีแล้วลูก
Why you face
I need
อันนี้ face why
After have
เฮ้ยทำไมเล่นน้ำแล้วยังสวย
I fell into the water.
You fell?
This one
Setting spray.
This one This one a long time but she's still beautiful.
อันนี้แล้ว
You can wait
I need the first one other t-shirt.
เบื่อไหมเนี่ยถามจริง
ไม่เบื่อ
แบบไม่เกรงไม่เกรงใจอะ
ชมพู่ให้หน่อยบอกว่าหลังหลังเล่นเดี๋ยวหนูมีเสื้อให้เปลี่ยน
อ๋อให้ลงอย่างนี้เลยเหรอ
So many ขอบคุณค่ะ
อ๋อใส่ชูชีพอ่ะ
ไม่ยอมเล่น
จริงเหรอไม่เล่น
เหรอไม่เล่น
จริงเหรอไม่เอาคุยอันเล่น
คุยอัน
คุยอันเพลง
รู้เล่น
We have T-shirt, a new T-shirt for you.
T-shirt for me.
ไม่หนาว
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 ไม่หนาวสิ
ใครหนาวไม่หนาว
Fanny ขอบคุณค่ะพี่จอบขอบคุณค่ะพี่โซดาขอบคุณค่ะพี่จีขอบคุณค่ะนิกกี้แบล็กขอบคุณค่ะ
Skid skid
เดี๋ยวกระเป๋าพี่เปียกก็ไม่ต้องเปิดพัดลมเนี่ย
Go where?
他去给你拿。
ปิดพัดลมได้ไหม
谁给我拿
น่าจะหนาวนะ
等一下
ใช่ไหม
OK OK. Need to wait T-shirt for me 喷喷。
Skid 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 skid.
Can I close the fan? Can I close the fan? Yeah.
你问一下，窗户
จะไปเล่นน้ำไปเถอะไปขี่
Where need the T-shirt?
ไม่เล่นไม่กลัว
Thank you, thank you.
Thank you เทคี
Wait for T-shirt.
ไม่
听不到。